สวัสดีครับนักกอล์ฟทุกท่านครับ ปัญหาการตี ไดรเวอร์ ไม่สม่ำเสมอนะครับ ใน part ที่แล้วเราพูดถึงเรื่องของ 3 ส่วน นะครับ 3 ส่วนหลักนะครับไปแล้วนะครับ ก็ลองไปย้อนดูนะครับ ได้นะครับในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ วันนี้เราจะมาเริ่มฝึกกันแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราเคลื่อนที่เนี่ย หลายคนมีปัญหาของการตีแล้ว ไม้ไม่สามารถควบคุมกลับมาแนวเดิมได้นะครับ แบบเนี้ย ครับไม่สามารถกลับมาแนวเดิมบางทีก็ออกข้างนอก นะครับบางทีก็เข้าในดันเกินไปทำให้อะไรครับทำให้เราต้องชดเชยข้อมือนะครับในการเข้าลูกเนี้ย นะครับ สมมติว่าเราแนวไม้ออกไปข้างนอกใช่ไหมครับเราก็ต้องชดเชยแนวมือเพื่อบังคับหน้าไม้ให้ตรง ถ้าเข้ามาด้านในมากเกินไปเราก็ต้องตบมือให้เร็วนะครับพลิกมือให้เร็ว ซึ่งจะเป็นปัญหามากๆเลยนะครับสำหรับการตีไดรเวอร์ ทีนี้นะครับเราจะควบคุม path ในการเคลื่อนที่ขึ้นและลงยังไงนะครับ วันนี้นะครับผมมีแบบฝึกมาให้ทุกท่านได้ฝึกนะครับและสามารถทำให้เรามีพลังเพิ่มขึ้นได้ไปติดตามชมกันเลยครับ ปัญหาของแนวสวิงนะครับหรือ path สวิงที่เคลื่อนที่ไม่สามารถที่จะกลับมาในแนวเดิมได้เนี่ยนะครับ เป็นปัญหา ผมว่าน่าจะ 90% เลยนะของนักกอล์ฟมือใหม่ส่วนใหญ่นะครับที่ไม่สามารถ control ได้แล้วก็ไปใช้มือ บังคับเอา นะครับจะสังเกตได้ว่าตอนต้นคลิปเนี่ยผมทำ drill หนึ่งนะครับซึ่งนักกอล์ฟจะเคยเห็น นักกอล์ฟชั้นนำหรือนักกอล์ฟ PGA ทัวร์ทำกันนะครับก็คือการเคลื่อนที่นะครับแบบนี้ การเคลื่อนที่แบบนี้เนี่ยนอกจากนะครับที่จะทำให้เราสามารถฝึกแนวเคลื่อนที่ backswing แล้วก็ downswing ได้ ดีขึ้นแล้วนะครับยังสามารถนะครับทำให้เราเนี่ยนะครับเชื่อมนะครับกล้ามเนื้อมัดใหญ่กับกล้ามเนื้อมัดเล็กนะครับไม่ให้แตกไม่ให้แยกออกจากกันได้ด้วย นะครับกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะครับที่ผมพูดถึงเนี่ยคือลำตัวนะครับเชื่อมกับอะไรครับเชื่อมกันกับตัวต้นแขนนะครับ ไปจนถึงปลายนะครับปลายไม้เลยนะครับต้นแขนปลายไม้เลยนะครับเนี่ยครับ ลำตัวนะครับเชื่อมที่กับ upper arm นะครับรักแร้เรานั่นเองแล้วก็ส่งพลังไปที่ปลายไม้ได้ นะครับทีนี้วิธีการคืออย่างนี้ครับเวลาเราฝึกการเคลื่อนที่เนี่ยผมอยากให้นักกอล์ฟเนี่ยนะครับถ้ามี เส้นกระเบื้องเส้นลามิเนตนะครับเส้นแกรนิโตอะไรที่มันเป็นเส้นตรงได้เนี่ยนะครับให้เราลองยืนนะครับ แล้วก็เอาไม้นะครับหัวไม้กอล์ฟเนี่ยครับวางผมจะลองวางให้ดูกับเส้นพรมแล้วกันนะครับ โดยกำหนดให้เรารู้สึกว่าหนีบนะครับ สิ่งของบางอย่างนะครับอาจจะเอาถุงมืออีกข้างหนึ่ง cover ไม้กอล์ฟก็ได้มาหนีบไว้ตรงนี้ แล้วฝึกเคลื่อนที่ครับให้ไม้เนี่ยตรงครับ เคลื่อนที่เป็นเส้นตรงก่อนอย่าให้ดึงเข้าใน และอย่าให้หัวไม้ออกนอก แล้วทำไมเราต้องฝึกกับตัวเส้นแกรนิโตหรือเส้นกระเบื้องครับก็เพราะว่าเราจะได้เห็นหัวไม้เนี่ย นะครับเทียบกันกับแนวเส้นนะครับ โดยการที่เราตั้งหัวไม้เนี่ยนะครับ ไว้คล่อมเส้นเลยครับให้เส้นอยู่ตรงกลางหัวไม้เลยนะครับ เส้นอยู่ตรงกลางหัวไม้นะครับ แล้วก็วางไว้อย่างนี้ครับ ทีนี้เราก็หาสิ่งของบางอย่างเดี๋ยวผมเอา cover มาทำให้ดูก็ได้ครับ นักกอล์ฟจะได้เข้าใจนะครับ ผมก็เอา cover เนี่ยครับมา cover ไม่ได้ใช้ปุ๊บหนีบไว้เลยอย่างนี้ นะครับแล้วก็ set up นะครับตำแหน่งบอลบอกแล้วนะครับครั้งที่แล้วนะครับลองไปดูนะครับ set up ไว้แล้วก็ลองเคลื่อนที่เห็นไหมครับพอเราหนีบอะไรบางอย่างไว้เนี่ย ตรงนี้พอมันไม่หลุดปุ๊บเนี่ยนะครับมันจะทำให้เชื่อมกันแต่ถ้าเราเคลื่อนที่แล้วนักกอล์ฟหลายท่านเป็นปัญหาคือว่าเคลื่อนที่โดยมือเงี้ยครับ เป็นไงครับหลุด พลังก็ไม่เชื่อมกันแนวมันก็ไม่กลับมาแนวเดิมมันก็ออกจากเส้นแกรนิโต้เส้นกระเบื้องหรือบางทีก็ดันเข้าในแบบนี้ ใช่ไหมครับ เพราะนั้นเราหนีบไว้ครับ หนีบไว้แล้วก็ลาก สัก3ทีครับ2 3อย่างเงี้ยครับเราก็จะได้ฝั่งขึ้นทีนี้ผมจะให้ดูฝั่งข้างหลังบ้างสมมติผมกดลูกมา ปุ๊บผมหาเส้นเส้นหนึ่งแล้วกันนะครับมาทำแนว นี่นะครับผมทำแนวเลยครับทำแนวแบบนี้ นะครับก็คือเส้นที่ต่อไปจากเส้นตัว แนวลูกนะครับแนว path swing ผมก็หนีบไว้ใช่ไหมครับ แล้วผมก็ทำไงครับเหมือนเมื่อกี้ลาก1กลับมาเห็นไหมครับลาก2กลับมาลาก3กลับมาอย่างนี้ครับเห็นไหมครับ เราก็สามารถที่จะสร้างแนวทั้งแนวขึ้นและแนวลงให้มันกลับมาเหมือนเดิมเพราะปัญหาคนส่วนใหญ่คือ ดูนะถ้าเราขึ้นแล้ว cover หลุดเป็นไงครับขึ้นไปปุ๊บ เห็นไหมครับไม้มันถูกเลื่อนออกด้านนอกแล้ววนเข้ามาด้านใน นะครับหรือบางคน นะครับดึงไม้เข้าด้านในเลยนะครับอันนี้ก็จะติดกับลำตัวแต่ว่าการเคลื่อนที่ก็จะผิดมุมไปนะครับ อย่างนี้ นะครับมันก็จะเข้าในแล้วมันก็จะแฟลตเข้าต่ำไป นะครับซึ่งจริงมันต้องการมุมที่ นะครับเคลื่อนที่เหมือนเครื่องบินกำลังขึ้นไปก่อนนะครับแล้วก็ตอนลงก็เหมือนกันมาแนวนี้ เพราะฉะนั้นพอเราฝึกแบบนี้ได้นะครับเราก็แค่ นะครับนำวิธีการนี้ไปใช้กับวิธีการตีเริ่มจากเบาๆก่อน เลื่อนเส้นนี้ไปข้างหลังหน่อยครับกันไม้โดดผมก็จะลองทำนะครับหนีบไว้ ปั๊บทำแบบนักกอล์ฟที่เราเคยเห็นในทีวีนะครับอย่างนี้ครับเห็นไหมครับ จัสตินโทมัสนะครับชอบทำนะครับ แล้วก็ลิกกี้ฟาวเลอร์นะครับชอบทำอย่างนี้ เราลองมาทำดูครับ1กลับมา2กลับมา3ขึ้นไปอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ขึ้นตีครับ เห็นไหมครับเราก็จะได้ขุมพลังแล้วก็ได้แนวกลับมานะครับให้นักกอล์ฟลองแบบนี้ก่อนนะครับเห็นไหมครับ cover ยังอยู่เลยนะครับ ก็ไม่แค่มี cover นะครับกับ ตัวเส้นนะครับ หรือว่าเอาจะเอา alignment stick ก็ได้ หรือจะเอาหาเส้น อะไรก็ได้ครับ เวลาเราฝึกที่บ้านครับ ยังไม่ต้องตีลูกก็ได้นะครับ ฝึกอย่างนี้ไปก่อน นะครับ อันนี้ก็คือ drill แรกที่จะให้นักกอล์ฟนะครับฝึกเคลื่อนที่ ไดร์ฟเวอร์นะครับ เป็นเบื้องต้นก่อนนะครับ ถ้านักกอล์ฟมีข้อสงสัยตรงไหนนะครับ ทำแล้วไม่สามารถควบคุมการเคลื่อนที่ของหัวไม้ได้นะครับ ก็สามารถนะครับ คอมเมนต์นะครับไว้ใต้ช่อง YouTube ของผมก็ได้นะครับ แล้วก็หรือจะ inbox มาสอบถามทาง Facebook ก็ได้นะครับ ทาง proole.co.th นะครับหรือจะมาเป็นเพื่อนกันนะครับทาง Line แอดนะครับพิมพ์แอดแล้วก็ตามด้วย Olegolfcoach ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมแบ่งปันสิ่งเหล่านี้ให้กับเพื่อนๆในก๊วนนะครับ ที่มีปัญหาเหล่านี้อยู่นะครับสำหรับวันนี้ผมโปเล่นวพลสอศักดิ์ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ